สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไป ตามหาของสะสมครับ นัดซื้อไว้ครับ สมัยวัยเด็กนะฮะ ไม่เคยมีกับเขาครับ ตอนนี้หาเจอแล้วฮะ มันจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูครับผม ครับพี่ขอบคุณมากครับ ครับ ได้แล้ว ไปกัน ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า มันคืออะไรนะจ๊ะ ได้มาแล้วครับ โอ้โห ของที่ตามหามานานนะครับ 35 ปีครับ ตอนสมัยเด็กเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้สะสมเหมือนเพื่อนๆเขานะครับ เนื่องจาก ค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องควบคุม <laughs> ตอนนี้เป็นโตขึ้นมาแล้วครับ ก็ตามหาความฝันต่อไปเด็กนะฮะ 35 ปีนะฮะ ราคาของตอนนี้ มูลค่า เพิ่มจากเมื่อก่อนเมื่อ 35 ปีประมาณสัก 5-6 เท่านะฮะ หรือเกือบ 10 เท่านะครับ เดี๋ยวไงไปดูกันครับ มันคืออันนี้ครับ สมุดสะสม ที่สุดของโลกนะฮะ ของแถมจากทวิตตี้ลิงโก้สไตล์วิลลี่นะฮะ นี่ เป็นไงฮะ อันนี้คือ สมัยเด็กของผมนะฮะ คือจะเก็บสะสมอันนี้ฮะ ซื้อขนมถุงห่อละ 5 บาทนะฮะ เนี่ย แล้วก็ได้การ์ดในขนมนะครับ แล้วก็มาเก็บสะสมนะฮะ สวยมากฮะ แล้วก็เนื้อเรื่องสำหรับเด็กตอนนั้นนี่คือแบบว้าวมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวเห็นไหมฮะ บิ๊กฟุตนะฮะ โอ้โห สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าอย่างเงี้ย โอ้โห อ่านแล้วข้างหลังฮะ ข้างหลังมีอธิบายด้วยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดที่ไหนอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากๆครับ นี่นักล่าหัวมนุษย์ โอ้โห คิดดูเด็กมันจะว้าวขนาดไหนฮะ สมัยก่อนฮะ เนื้อเรื่องฮะ โอ้โห แล้วเอาไปคุยกับเพื่อนๆได้ด้วย นี่ แลกเปลี่ยนกันฮะ สนุกมากๆครับ เราไม่มีเหมือนเขาฮะ ทำให้ตอนนี้เราเลยต้องมาตามหา <laughs> สวยมากๆครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้ซื้อนะฮะ แล้วก็สมุดอย่างเงี้ยคือไม่มีโอกาสเลยครับผม พอโตมามีโอกาสก็เลยตามหานะฮะ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามัน ผ่านมากี่ปีแล้วนะฮะ นี่ฮะ กุมภาพันธ์นะฮะ 2538 นะฮะ เกือบ 25 ปีครับผม โอ้โห ผมจำผิดนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยเขาทำออกมา 4 ชุดนะฮะ แต่ผมชอบชุดนี้มากที่สุดนะฮะ คือที่สุดของโลกนะฮะ โลกเร้นลับนะฮะ เนื้อเรื่องก็จะมีอธิบายนะฮะ โลกเร้นลับต่างๆภายในโลกนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมัมมี่นะฮะ กะโหลกแก้วนะฮะ มีอะไรอีกอะ หมู่บ้านไร้คนอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก หรือสัตว์ประหลาดเนสซี่นี่ก็มีนะฮะ เก็บสะสมได้1ชุดนะฮะแลกเกมได้นะฮะ แล้วก็2ชุดได้จักรยานนะฮะแล้วก็3ชุดได้ ซาบราวอ่ะ <laughs> โอ้โหวอล์กแมนนะเรียกซะแก่เลยนะฮะ ตัวนี้มันเล่มอยู่ที่ราคา5บาทนะฮะแล้วก็ ตัว บัตรการ์ดนะฮะการ์ดนี่คือขนม1ถุงนะฮะได้1การ์ดนะฮะถุงละ5บาทสมัยก่อนนะครับผมซึ่งกว่าจะได้ครบเนี่ยก็คือมี30รูปนะ ตัวนี้นะครับซึ่งเล่มนี้ผมซื้อมาเท่าไหร่ 1,400 บาทครับตอนนี้ผมซื้อมานะฮะ 1,400 บาทตัวนี้มันขาดไป5ใบนะฮะ5ใบยังขาดอยู่นะครับก็เป็นของสะสมในวัยเด็กนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมีอย่าลืมมาแบ่งผมด้วยนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมีอะไรมาโชว์อีกเจอกันคลิปหน้าฮะ
เท่าไหร่เนี่ย
ให้ทาย
ตะกี้เห็นถือแบงค์พัน500ละกัน ใช่ไหมเนี่ย
1,400
ฮะ 1,400ให้เขารู้ทำไมอ่ะ ชอบอยากได้เจีย แพงมากเลยถ้าเป็นเขาคงไม่ซื้อ แต่คุณค่าทางจิตใจ ใช่ไหม
ใช่